ที่พระคุณหลวงพ่อจากวัดหมื่นพุทธ นำคณะสงฆ์ประกอบพิธี มหากงเต็ก ที่ มูลนิธิสาธารณสงเคราะห์ ในช่วงเมื่อวันที่ 26 ที่ผ่านมา ความจริงงานของเราดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ 31 ตุลา ญาติโยมหลายท่าน เรียกว่าแทบจะจำบ้านไม่ค่อยได้แล้ว กลับบ้านไปแป๊บเดียวกลับมาช่วยงานต่อ บางท่านก็ ทำงานที่มูลนิธิ เหมือนกับมูลนิธิเป็นบ้านแห่งที่สอง ในช่วง 36 วันที่ญาติโยมได้ช่วยกันทำงาน สละชีวิตของตน สละงานของตนทรัพย์สมบัติมากมายความเสียสละมากมาย มาช่วยกัน ดูแลกองกระดูกเป็นจำนวนมาก ท่านทั้งหลายนึกถึงตั้งแต่ก่อนหน้าที่ท่านได้เตรียมการมา ตั้งแต่ปีที่แล้ว มูลนิธิสาธารณสงเคราะห์ สาธารณกุศลสงเคราะห์ของเชียงราย ร่วมกับ มูลนิธิและหลายมูลนิธิโดยเฉพาะ สมาคมเต็กกา แห่งประเทศไทยและอีกหลายๆสมาคม ได้มีกุศลเจตนาร่วมกันว่า ปีนี้จะประกอบพิธี เก็บศพล้างป่าช้าที่จังหวัดเชียงราย พอกระจายข่าวออกไป ทุกคนร่วมอนุโมทนากองบุญกองกุศล ผู้มีจิตอาสา นักเดินทางนักแสวงบุญ เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศ ทั้งใกล้ไกลไกลมีถึงต่างประเทศ อาตมาทราบมาว่ามาจาก ประเทศมาเลเซียมากถึง200กว่าคน เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนา การประกอบพิธีเช่นนี้ มีไม่บ่อยนัก อาตมาได้ข้อมูลว่าทำครั้งแรกเมื่อปี 2523 มาทำครั้งที่สอง 2549 และครั้งนี้เป็นครั้งที่3ไม่แน่ว่าพวกเราจะมีอายุที่จะทำครั้งหน้าได้อีกหรือเปล่า เพราะว่าเราก็ดูว่าชีวิตมันไม่แน่นอนโยม ชีวิตเราไม่แน่นอน ความไม่แน่นอนของชีวิตมันเกิดขึ้นได้ทุกขณะ เมื่อเช้าอาตมาภาพเดินบิณฑบาต เดินไประยะหนึ่งมีโยมเขาก็มารอยใส่บาตรแล้วก็บอกว่า นิมนต์ครับหลวงพ่อ อาตมามองหน้าไปเอ๊ะอาตมาก็ยังไม่แก่จะเรียกว่าหลวงพ่อนะ ก็นึกในใจ ก็ไปรับบาตรเขา กลับมาจากบิณฑบาตฉันอาหารเสร็จลงจากกุฏิเดินผ่านหน้าหอพระโยกวัดพระแก้ว มีอาซิมคนหนึ่งเข้ามา ยกมือไหว้ แล้วก็ถามว่าหลวงตาหลวงตาห้องน้ำอยู่ไหน วันเดียวชีวิตมาเป็นหลวงพ่อเป็นหลวงตา เย็นนี้อาจจะเป็นหลวงปู่ ไม่แน่นอนหรอกโยม พ่อเราบอกว่าไร้ญาติทุกคนในอยากทำโยม ยิ่งคนไม่มีคนยิ่งอยากทำ พระพุทธเจ้าไม่มีญาติ ทุกคนเลยเป็นญาติพุทธเจ้าหมด มีลูกมากกว่าที่สุดมากกว่าใครในโลกอาตมาก็เป็นลูกของพุทธเจ้าโยมก็เป็นลูกของพุทธเจ้า ตอนนั้นเป็นพระครูตอนนี้เป็นเจ้าคุณแล้วนะ สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพโลกุตตรธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระอริยสงฆ์ผู้ทรงอิทธิฤทธิ์ทั้งหลายสัทธาโสถีภวันตุเตขอความสวัสดีความเป็นมงคลจงมีแก่ทุกท่านทุกเมื่อเทอญ
ครับขอเชิญคณะผู้แทนจากมูลนิธิแสงพระธรรมนะครับผงไร่เชียงเสียงเกาะกรุงเทพนะครับมูลนิธิกวงเม้งแม่สายนะครับกวงเม้งเสียงตึงจีกวงเกาะแม่สายนะครับมูลนิธิแม่จันเสียงตึงนะครับ คณะแสวงบุญอุดรนะครับมูลนิธิพะเยาจีเจี้ยเกาะนะครับ สมาคมจีนเกาะกรุงเทพ คุณธรรมสถานจีดีเกาะจังหวัดลพบุรี มูลนิธิขอนแก่นจีซิมเกาะมูลนิธิสุราษฎร์ธานีจีสู้เกาะมูลนิธิจีเม่งเกาะจังหวัดระนอง นะครับตัวแทนคณะอากิตุยนะครับจีบูจูนะครับ
รับบัตรคิวไปแล้วนะครับหมายเลข1ทั้งหมดนะครับขอเรียนเชิญครับ บุคลากรที่แต่งชุด กี่เพ้าสีเหลืองนะครับก็เป็นคณาจารย์นะครับและนักเรียนนักศึกษาของ วิทยาลัย
โฟกัสอะ ลาอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวติตายสัทธานาโสอุปกัปปติโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตนะพุทธจักตาอุลาราปรัญจติโกนามานุปตินังเมหิปุญญาปสุตังอนัปปกันติ
รับใหม่ไหม โอเค
สายน้ำค้างเมื่อกี้ไม่เห็นอะไรเลย ได้ยินตรงนี้ไม่เห็นอะไรเลย
อันที่สามอ่ะ
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสโมสุโข อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโนโอปาจิตวาอิตาติคาลตังอิตายสถานะโสโอปกัปปติโสยติธัมโมจาอายังนิทาสิโตเปตนะปูชาจกตาอุลาพลัญจ
อันดับต่อไปครับขอเรียนเชิญคุณรุ่งโรจน์ศรีพดุงพร รองประธานมูลนิธิสาธารณกุศลสงเคราะห์เชียงรายครับสุกุล นะครับ
อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสโมสุโข
สมาคมเต็กกาภาคเหนือครับคุณประเสริฐรัตนสารศรีครับ เรียนเชิญครับ และอีกท่านหนึ่งนะครับอุปนายกสมาคมเต็กกาภาคกลางนะครับคุณวิทยาวัฒนโสพลวงศ์ครับ ขอเรียนเชิญครับ ครับ คุณสินจงไพบูลย์กิจประธานมูลนิธิสาธารณกุศลสงเคราะห์เชียงรายและประธานจัดงานครับเรียนเชิญครับ
วัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปจิตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุโข ยัญจะโคตกินาตินาสังกัมเมโสปฏิติตาติกรตังหิตายาสตานาโสอุปกปติโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตนาปุชาจักตาอุลาลาปลัญจภิกุณามนุปตินังตุเมหิปุญญังปสุทังอนัปปกันติ
ในการทอดผ้าบังสุกุลไตรบังสุกุล อันดับสุดท้ายนี้ก็จะมีการ จุด ต้นไฟด้วยนะครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังอุปสโมสุโข อายัญจโคทักขินาทินาสังฆมิสุปฏิทิตาทิกรตัง นโสอุปกัปปติโสยติธัมโมจายังนิทัสสิโตเปตานะปูชาจกตาอุราลา นมนุปฏินังตุเมหิปุญญังปสุตังอนัปปกันติ
กุศลเกตังอุปันนังโหติโสมนัสสะกตังญาณสัมปยุตตังรูปาลัมมนังวาสัทธารัมมนังวาคันธารัมมนังวาวิญญาณขันโทตัสสะกตโมรูปขันโตยังกินจิรูปังอตีตานังกตปัจจุปันนังอาจารตังวาปหิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมาโตวิปโยโตสัมปโยเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังอสังขหิตาปิตาจะปัญญาติปัจจปัญญาติอินทริย
ได้ห่วงเฮีย
จิงกึ่งหงเชี่ยตังหึงปากเต็กแช่กุ้งหงเชี่ยนำหึงไว้เต็กแช่กุ้งหงเชี่ยตงเยียงโทเต็กแช่กุ้งหงเชี่ยใส่หึงจิมเต็กแช่กุ้งหงเชี่ยปักหึงจุยเต็กแช่กุ้งหงเชี่ยเต็กเต็กเสียจูฮุกเสียงจูง เลียงเมียเก้าเสียงตีเก่งว่างไตเทียมจูงสื่อเนียงติงโก้งวัดยับวังไตปุย
ศรัทธาก็มากนะครับฉะนั้นก็คงจะขลุกขลักบ้างเนื่องจากว่า พิธีการต่างๆ
เฉียงใจ จี้ ยีเชง ไต ไต่เตี้ยง จางเต่งจางเงียม เจ๊ก เยี่ยมหัวหยีป้อยเจ็กเยี่ยม แช แชห้วย
ครับสวัสดีครับ
เรียนตัวนี้หน่อย
เมธา โอ นัม อาเมธา โอ นัม อาเมธา โอ นัมมา เมธา โอ นัมมา มิทา โอ นะมา มิทา นะโม 观世音菩萨
นะโม观世音菩萨นะโม观世音菩萨นะโมไตเสจิ菩萨นะโมไตเสจิ菩萨นะโมไตเสจิ菩萨นะโมติจังวัง菩萨นะโม เชงเชงตา ไอจง菩萨
นะโม เม
เดโตภะเวอามิ นิโตสุตัมโพภิอามินิโตภิเกรันติอามินิโตภิเกรันโตเกมิยะเกเกนะเจโตเกนิสาภ นะมา โตเกมิยะเกเกนะเจโตเกนิ สา ภ ยงเซงเซ ปังเตโก